เฮ้ยคุณทำอะไรอ่ะ
อ๋อครับผมตอนนี้นะฮะผมกำลังสงสัยว่าไอ้กุญแจ smart key ของ Toyota เนี่ยถ้าหากว่าวันหนึ่งเนี่ยมันไม่มีถ่านหรือแบตเตอรี่หมดในรีโมทเนี่ยเราสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้หรือเปล่า วันนี้เรามาไขข้อข้องใจตรงนี้กันนะครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมกำลังจะแกะแบตเตอรี่ออกจากรีโมทแล้วเดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องยนต์กันว่ารถจะสตาร์ทติดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูการแกะแบตเตอรี่ วิธีการแกะดอกกุญแจออกมานะครับนี่ จริงๆแล้วการแกะถ่านนะครับของกุญแจเนี่ย smart key เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ไขควงเลยครับ ใช้ปลายกุญแจนะครับนี่ งัดสลักนี้หนึ่งครั้งนะครับแค่นี้เองครับกลไกก็จะมีแค่ ถ่านนะครับ มีถ่านเขาเรียกถ่าน ซี อาร์ หนึ่งหกสามสองนะครับเดี๋ยวผมจะแกะถ่านตัวนี้ออกนะครับ อันนี้นะครับกลไกของกุญตัวกุญแจรีโมทหรือกุญแจ smart key นะครับก็จะไม่มีอะไรมากนะครับตอนนี้ผมเอาถ่านออกนะครับ ถ่านนี้วางไว้นี้ห้ามหายนะครับแล้วก็ประกบเหมือนเดิมนะครับนี่ประกบเลยนะครับไม่โกหกเลยเนี่ย ประกบปุ๊บ โอเคครับเรามาที่รถกันแล้วนะครับเมื่อกี้รีโมทนะครับเราทำการเอาแบตเตอรี่ออกจากรีโมทเรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตดูที่ตัวรีโมทนะครับ ถ้าหากว่าเราใส่แบตเตอรี่เอาไว้นะครับ เวลากดมันจะมีไฟกระพริบสีแดงนะครับซึ่งตรงนี้ ไม่มีไฟนะครับแล้วก็ผมมากดรีโมทที่ตัวรถนะครับ ก็ไม่สามารถกดได้นะครับ ไม่มีไฟนะครับเห็นไหมฮะ วิธีการเปิดประตูรถโดยที่ไม่ได้ใช้รีโมทนะครับก็คือเพียงง่ายๆครับเรากดแล้วก็เอาดอกกุญแจนี้ออกมาครับ ในตัวรีโมท smart key ของรถโตโยต้านะครับทุกรุ่นเนี่ยจะมีดอกกุญแจไว้สำหรับใช้งานฉุกเฉินกรณีแบตเตอรี่หมดนะครับเราใช้ปลายกุญแจตัวนี้นะครับ ไขอย่างนี้นะ ขั้นตอนต่อมานะครับคุณลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะเจอปัญหาแบตเตอรี่รีโมทนะครับหมดในขณะที่ใช้งานอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่า รถที่มีกุญแจ smart key เนี่ยสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้โดยที่ไม่มีแบตเตอรี่อยู่ในรีโมทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน สังเกตดูนะครับไม่มีนะครับเราใช้แผงวงจรนะครับที่ไปที่ ตำแหน่งของตัว smart key นะครับพร้อมกับเหยียบเบรกนะฮะ กดเลยครับ เห็นไหมฮะ ติดนะครับ ง่ายดายมากๆเลยครับสังเกตนะครับเห็นไหมฮะผมสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับของรถโตโยต้าได้เลยนะครับโดยที่ไม่มีแบตเตอรี่อยู่ที่รีโมทนะครับอันนี้เป็นวิธีแก้ปัญหาง่ายๆนะครับไม่ต้องกังวลนะครับว่าถ้าแบตเตอรี่รีโมทหมดแล้วเนี่ยจะไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับอันนี้วิธีแก้ง่ายๆครับหลังจากที่เราสตาร์ทเสร็จก็ขับรถไปยังศูนย์บริการของโตโยต้านะครับเพื่อเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับแนะนำว่าแบตเตอรี่รีโมทของรถยนต์โตโยต้านะครับไปเปลี่ยนที่ศูนย์ของโตโยต้าจะได้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับครับคลิปง่ายๆนะครับสำหรับการใช้รถโตโยต้าครับผมขอบคุณครับ